เกิดอะไรขึ้นคะคุณผู้ชมค่ะเมื่อผู้จัดการคุณแอนอรดีนะคะ คุณไก่โต้งนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะหรือว่าพี่โต้งนะคะได้ออกมาโพสต์อำลาค่ะ นี่นะคะ ทางคุณแอนอรดีนะคะ ก็ได้โพสต์นะคะ เปลี่ยนผู้จัดการเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมเกิดอีหยังขึ้นเนาะบัดนี้ หลายคนก็ยังบ่ฮู้หลายคนก็ยังบ่สงสัยค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้นะคะน่าจะเป็นเมื่อวานนี้นะคะพี่น้องค่ะ ที่ทางคุณบอยศิริชัยแล้วก็คุณแอนอรดีเนี่ยมีการประชุมกันนะคะคุณผู้ชมค่ะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอีหยังหลาย ๆ อย่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้ววันนี้นะคะล่าสุดเลยนะคะ ทางคุณโต้งค่ะคุณผู้ชมค่ะได้ออกมาโพสต์ว่า ขออนุญาตกราบลาทุกคนตรงนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในเวลาที่เหมาะสมครับนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นการโพสต์นะคะเหมือนอำลานะคะพี่น้องค่ะแล้วทำให้หลายคนถึงกับตกใจเนี่ยว่าคุณโต้งเนี่ยจะไปไหนทำไมถึงได้เลิกทำงานเป็นผู้จัดการของคุณแอนอรดีนั่นเองค่ะ หลายๆ คนตกใจเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ว่าก็มีทางคุณบอยศิริชัยค่ะ มาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของคุณโต้งค่ะคุณผู้ชมโดยบอกว่ารักและนับถือนะครับพี่โต้งขอบคุณมากๆที่ดูแลกันครับ มีโอกาสเจอกันนะครับพี่รักและนับถือครับพี่โต้งมีโอกาสเจอกันนะครับ อันนี้เป็นคุณบอยศิริชัยนะคะ กับคุณอาร์ตนะคะน้องชายของคุณแอนอรดีนั่นเองค่ะพี่น้องคะแล้วก็แฟนคลับอีกหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยนะคะ สงสัยว่าคุณโต้งนี่ไปไสนอนะคะพี่น้องคะคุณโต้งจะไปไหนหรอครับ ขอให้โชคดีนะครับพี่โต้งรักและคิดถึงพี่โต้งเสมอนะครับนี่นะคะ หลายคนก็ยังเข้าใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณโต้งนะคะพี่น้องคะ ขอให้โชคดีนะคะพี่โต้งขอบคุณที่รักและดูแลศิลปินของพวกเรามาเป็นอย่างดี รักและขอบคุณพี่โต้งที่เอ็นดูผมและอำนวยความสะดวกให้ตลอดการทำงาน พี่โต้งคือผู้จัดการแอนที่น่ารักมากๆ หวังว่าจะได้พบกันในโอกาสหน้านะครับนี่นะคะ เธอทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว ขอให้สิ่งใหม่ดีขึ้นไปนะ โชคดีนะคะพี่โต้งรักและคิดถึงเสมอค่ะ ขอบคุณที่ดูแลศิลปินที่เรารักอย่างดีค่ะ ขอให้โชคดีพบเจอแต่สิ่งสวยงาม ขอบคุณที่ช่วยดูแลซอนะครับ เสียดายมากพี่โต้งจัดการดีมากมาตลอดนี่นะคะคุณผู้ชม หลายคนนี่ฮักศิลปินบ่พอนะคะพี่น้องคะต้องรักผู้จัดการด้วยอันนี้ฮักบางคนบอกว่าฮักผู้จัดการคุณแอนหลาย เพราะว่าผู้จัดการคุณแอนเนี่ยก็คือคุณโต้งเนี่ยค่ะดูแลคุณแอนดีมากนะคะคุณผู้ชมเบิ่งซ้อดูแลซ้อดีแฮงค่ะพี่น้องคะจนแบบหลายคนถึงกับใจหายแวบเลยนะคะ ว่าคุณโต้งเนี่ยจะไปไหนทำไมยุติบทบาทเป็นผู้จัดการซะงั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหหลายคนก็ไม่เข้าใจนะคะหลายคนก็ยังสงสัยอยู่เพราะว่าบ่รู้เหตุผลเนาะค่ะนี่นะแฟนคลับก็ยังดีนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ทางผู้จัดการโต้งนะคะคุณผู้ชมค่ะ ขอให้โชคดีกับทุกเส้นทางนะคะพี่โต้งนี่นะคะอ้าวผู้จัดการจะไปไหนคะ ไม่เป็นผู้จัดการให้ซอแล้วหรอเสียดายเลย ชอบการดูแล take care ชอบการดูแลและก็ take care ของผู้จัดการมากๆ เด็ดขาดทุกงานชอบติดตามนะคะนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะน่ารักจริงๆเลยค่ะสำหรับผู้จัดการโต้งถือว่าเป็นคนที่ดูแลซอได้ดีอีหลีนะคะพี่น้องค่ะแฟนคลับ FC หลายท่านก็จะเห็นเลยเนาะความดูแลต่างๆนานานะคะที่บริการซอดูแลซอเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยค่ะเป็นผู้จัดการที่ดีคนหนึ่งนะคะดูแลได้ทั่วถึงจริงๆค่ะคุณผู้ชมบางคนก็อยากให้เจอภาพน่ารักน่ารักแบบนั้นอีกนะคะอยากเจอภาพที่คุณโต้งนะคะดูแลซอนะคะพี่น้องคะ พวกเราจะคิดถึงพี่โต้งนะคะ ขอให้ทุกการเดินทางราบรื่นและโชคดีค่ะ สิ่งที่พี่ทำมาตลอดและการดูแลศิลปินที่พวกเรารัก มันคือที่สุดแล้วที่ทำหน้าที่ได้สมบทบาทมากๆ ขอบคุณมากๆนะคะนี่นะคะ โชคดีค่ะพี่โต้ง ขอบคุณที่ดูแลแอนอรดี และได้มารู้จักพี่ๆแม่ๆน้องๆบ้าน AB ค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าแฟนคลับ FC ซอแอนเนี่ยคิดถึงผู้จัดการโต้งกันเต็มเลยแหละค่ะนี่นะคะขอบคุณนะคะพี่โต้งขอบคุณมากๆที่ดูแลน้องทั้งสองมาเป็นอย่างดีแม่ๆเคารพในการตัดสินใจของลูกขอให้ลูกโต้งเจอแต่สิ่งดีๆคนดีๆเข้ามานะคะคิดถึงตลอดนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ โชคดีนะคะขอให้คุณโต้งมีแต่สิ่งดีๆค่ะคิดถึงเสมอนะคะขอให้โชคดีกับทุกเส้นทางนะครับพี่โต้งนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าทางผู้จัดการโต้งเนี่ยย้ายไปเป็นผู้จัดการของศิลปินท่านใดหรือเปล่าหรือว่าย้ายไปทำธุระส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวนะคะหรือว่าไปทำหน้าที่อะไรหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งทางผู้จัดการโต้งเองก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรนะคะแต่ได้ออกมาแค่อำลานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ทำเอาหลายๆคนก็ยังสงสัยนะคะแต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้ผู้จัดการโต้งค่ะซึ่งทางคุณแอนอรดีนะคะก็ได้เปลี่ยนชื่อผู้จัดการแล้วนะคะเพราะว่าได้ไปเปลี่ยนนะคะตรงหน้าโปรไฟล์นะคะพี่น้องคะทั้งหน้าโปรไฟล์ส่วนตัวนะคะแล้วก็โปรไฟล์เพจด้วยค่ะโดยบอกว่าติดต่อการแสดงคอนเสิร์ตคุณนิวติดต่อการรีวิวโฆษณาคุณโอนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็น2ท่านนี้นะคะสำหรับผู้จัดการส่วนตัวของคุณแอนอรดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ แต่ยังไงนะคะสุดท้ายก็แล้วแต่นะคะ การตัดสินใจของคุณแอนนะคะที่จะรับใครมาเป็นผู้จัดการเนี่ยเรียกได้ว่าทางคุณแอนเองเนี่ยก็ได้ตัดสินใจดีมากๆแล้วแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่คุณแอนอรดีเนี่ยไม่ได้ออกมาโพสต์นะคะว่าคุณโต้งไปไหนอย่างนั้นอย่างนี้นะคะก็อาจสิบ่ได้มีปัญหาอีหยังกันดอกค่ะพี่น้องคะอาจจะแบบว่ามีหน้าที่อะไรสักอย่างต้องไปทำหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม ก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปนะคะสำหรับซ้อแอนนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็คิวงานสำหรับคุณแอนอรดีนะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้คือแน่นเอียดมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับปีนี้นะคะคิวงานคุณแอนเนี่ยเต็มแล้วค่ะ เต็มแบบเต็มเอียดเลยนะคะ ไม่มีวันว่างแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะสำหรับคิวงานซ้อแอนนะคะคุณผู้ชมถ้าใครอยากจ้างนะคะ ปีนี้จ้างบ่ได้แล้วเด้อต้องรอปีหน้านะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็อย่าลืมรอติดตามนะคะสำหรับวงหมอลำใจเกินร้อยนะคะคุณผู้ชมค่ะในฤดูกาลหน้าบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะคะแล้วก็ฉากแสงสีเสียงนะคะ ทางคุณบอยศิริชัยเนี่ยปรับเปลี่ยนถือว่าต้องกลับมาสุดยอดแน่ๆเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ขออัปเดตค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะ ทางซ้อแอนนะคะแล้วก็บอสบอยศิริชัยเนี่ยก็คือน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็น้องเพชรน้องพลอยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะมีความเล่นแบบน่ารักมากพ่อแม่ลูกนะคะพี่น้องตอนนี้นะคะ ทางคุณแอนอรดีเนี่ยเรียกได้ว่าจะติดน้องเพชรน้องพลอยขั้นมากเลยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ทางน้องเพชรน้องพลอยเองเนี่ยกติดแม่แห้งนะคะพี่น้องค่ะน่ารักมากๆเลยค่ะสำหรับสาวเพชรสาวพลอยนะคะพี่น้องทางแม่แอนอรดีนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ โพสต์ฮอดลูกๆนะเป็นภาพแบบลูกสาวป้อนข้าวกันโอ้โหพี่น้องค่ะน่าฮักแห้งอีหลีเนาะค่ะนี่นะคะ เป็นการโพสต์นะคะ โดยมีใจความที่บอกว่า คนเราอาจจะมีความกลัว แต่เราต้องกล้าไปต่อจงเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ โฟกัสเรื่องของตัวเอง และฝึกที่จะเชื่อมั่นคนข้างกายเราด้วยนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ เป็นโพสต์จากคุณแอนอรดีนะคะ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะคะ น่ารักจริง ๆ เลยค่ะ แล้วก็ทางน้องเพชรน้องพลอยนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบเริ่มโตเป็นสาวแล้วนะคะพี่น้องคะแล้วน้องแบบเริ่มพูดนะคะ เหมือนจะพูดเก่งนะคะคุณผู้ชมค่ะเหมือนโตขึ้นจะพูดเก่งเลย ไม่รู้ว่าจะเป็นหมอลำเหมือนพ่อกับแม่หรือเปล่านะคะคุณผู้ชมค่ะอาจสิแมนก็ได้นะคะ นี่นะคะ น้องน่ารักจริง ๆนะคะสำหรับพี่กับน้องนะคะ พี่น้องคะโอ้โหบอกเลยว่า เป็นความที่แบบวุ่นวายแต่ว่าสนุกน่ารักนะคะ พี่น้องคะสำหรับสองสาวนะคะ สาวเพชรสาวพลอยนะคะ พี่น้องคะแฟนคลับต่างก็ชื่นชมนะคะ แล้วก็มาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของคุณแอนอรดีโพสต์นี้นะคะ บอกว่าเคียงข้างเสมอค่ะคุณแอนเก่งมากๆนะ น่ารักมากครับพี่แอน ขออนุญาตตกหลุมรักเต้าความรักนะคะ น้องเพชรน้องพลอยแม่แอนพ่อบอยคุณย่าคุณยายน่ารักมากค่ะนี่นะคะกำลังใจนะคะ ความกลัวแพ้ความไม่ท้อค่ะสู้ๆจ้าน่ารักมากเลย อย่าท้อแม้แต่ในใจจะมีความกลัวสู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจนะคะคุณแอน การชนะอะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับการชนะความกลัว เป็นกำลังใจให้เสมอนี่นะคะ เชื่อมั่นว่ามันจะดีและมันอาจจะออกมาดีนี่นะคะคุณผู้ชม ความเชื่อมั่นจะเข้มแข็งและทำให้เราอยู่ได้ยืนยาวนี่นะคะ เป็นการโพสต์นะคะแสดงความรู้สึกของคุณแอนอรดีนะคะพี่น้องคะแล้วก็แฟนคลับเนี่ยก็ให้กำลังใจกันเยอะมากๆนะคะ ซึ่งทางคุณแอนเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยคือแบบมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาเนาะค่ะพี่น้องคะแฟนคลับก็ให้กำลังใจ แต่ว่าเรื่องความเจ็บป่วยเรื่องสุขภาพเส้นเสียงนี่มันก็มาคู่กับการใช้เสียงการร้องเพลงจริงๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็ขอให้คุณแอนนะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะแบ่งเวลาพักผ่อนเยอะๆค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมเป็นกำลังใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วขออนุญาตแทรกเล็กน้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตโปรโมทเพลงให้น้องกาฟิลนะคะโอละเนาะฝันเอ๋ยพี่น้องค่ะนี่นะคะสำหรับเพลงนี้น้องกาฟิลปล่อยไปแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่แฟน ปล่อยไปแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะใครยังไม่ฟังนะคะสามารถไปฟังได้เลยบอกเลยว่าไพเราะมากๆคุณผู้ชมค่ะเพราะสุดๆแล้วก็ซึ้งมากๆค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะแฟนคลับแล้วก็ทางซ้อแอนนะคะได้ออกมาโพสต์ค่ะคุณผู้ชมบอกว่าเพลงที่ถ่ายทอดมาจากชีวิตจริงของน้องกาฟิลฝากพี่ๆช่วยสานฝันก้าวแรกคนรุ่นใหม่หนุ่มน้อยที่อยากตามหาฝันบนเส้นทางนี้หมอลำใจเกินร้อยสัญญาจะฝึกฝนและให้โอกาสน้องจนถึงที่สุดขอแค่กำลังใจจากทุกๆคนนะคะนี่นะคะเป็นการโพสต์ให้กำลังใจจากซอแอนค่ะพี่น้องค่ะอย่าลืมไปฟังไปติดตามน้องกาฟิลนะคะคุณผู้ชมให้กำลังใจน้องหลายๆน้องสิได้มีแฮงสู้ต่อนะคะเป็นภาพบรรยากาศนะคะเป็นการแสดง MV แล้วก็เนื้อเพลงเนี่ยเกี่ยวข้องกับชีวิตจริงของน้องกาฟิลค่ะพี่น้องอย่าลืมไปให้กำลังใจกันเยอะๆแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะส่วนมื้อนี้นะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะพี่น้องค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตค่ะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ